ไบรท์พิชยทันอดใจไม่ไหวโผล่คอมเมนต์กลางไอจีอดีตนางร้ายเป้ยปานวาดหลังมีข่าวสามีไม่ยอมจบความสัมพันธ์ซุกบ้านเล็กเป็นรอบที่สอง เรียกได้ว่าจากกรณีที่เพจดังนะคะออกมาโพสต์โยงดาราสาวนางร้ายโดยระบุว่าช่วงปริศนาอักษรย่อที่ดูไม่ย่อเพราะเดาง่ายมากแม่นางร้ายลูกสองช้ำใจสามีมีเมียน้อยโดยเพจชื่อดังแฉว่านางร้ายเพิ่งคลอดลูกคนที่สองได้ปีกว่าชีเคยมีข่าวทำนองนี้มาก่อนจนเข้าโรงพยาบาลแก๊งน้อยและเพื่อนๆพูดอวดอ้างภูมิใจว่าเป็นเมียน้อยแถมชอบแต่งตัวเลียนแบบเมียหลวงชีนางร้ายรู้เรื่องแล้วแต่สายังไม่ยอมเลิกสักทีตอนนี้ได้แต่ช้ำใจเพราะว่าต้องรักษาสถาบันครอบครัวเอาไว้แม่แจ๊กกะรีนมาคอนเฟิร์มอีกว่าจริงอีกไม่นานคงเป็นข่าวครึกโครม และอีกเพจชื่อดังค่ะก็ได้ออกมาโพสต์เช่นกันนะคะว่าว่ากันด้วยเรื่องของพิตตี้คนสวยของอีพิมพิตตี้ซุ่มคบกับผัวนางร้ายมาตั้งแต่เป็นข่าวนั่นแหละเขาก็นึกว่าจะจบกันไปแล้วแต่เอ้ายังไม่จบว่ะอีเมลมาว่าพริตตี้และผองเพื่อนพยายามแขวะนางร้ายตลอดเวลาแขวะเสร็จให้เพื่อนๆนางมาคอมเมนต์แล้วนางก็ลบเพื่อนๆกลุ่มนางนี้รู้เรื่องดีกันหมดตั้งแต่ตอนที่เป็นข่าวครั้งนั้นถึงผัวนางร้ายจะออกมาปฏิเสธแต่ความจริงแล้วทั้งสองคนแอบคบกันอยู่ตลอดเลยเพื่อนรู้ผัวรู้แต่นางร้ายแค่ตะหงิดตะหงิดสุดท้ายเซนส์ผู้หญิงมันแรงจับได้ตั้งแต่ต้นปีนี้แล้วเด้องานนี้ไม่เหลือแม่ลากผัวไปบุกถึงคอนโดพิตตี้กันเลยจนชะนีแจ้งความเอาผิดแม่ไงข้อหาบุกรุกล่าสุดเหมือนคดีเพิ่งจบแต่เรื่องนี้เพิ่งมาเป็นข่าวทำเอาพิตตี้งงไงวะเอ้าคดีจบแล้วแต่นางร้ายทำไมไม่จบวะงานหดหรอถึงปล่อยข่าวเก่าเรียกคะแนนสงสารหรอแม่พิตตี้ว่างั้นแต่พิตตี้อาจจะลืมประโยคหนึ่งที่ว่ายุ่งกับผัวกูหนึ่งครั้งแต่กูจะยุ่งกับมึงตลอดชีวิตนะโพสต์นี้กูจะไม่ออกความเห็นอะไรมากแต่แค่อยากจะบอกว่าถ้ารักของเรามันจืดจางก็สมควรแยกทางไม่ใช่นอกใจปอลอถ้าใครเห็นข้อความนี้ตอนเช้ากูไม่ได้โพสต์นะอีเมลพิมพ์อีเมลขายเพื่อนอีผีปอลอสองคอมเมนต์กันเบาๆไม่ควรพาดพิงหรือลงรูปใครกูไม่ไปคุกแทนพวกมึงแล้ว โดยงานนี้นะคะก็มีเหล่าบรรดาชาวเน็ตพุ่งเป้าไปที่คุณแม่ลูกสองอย่างเป้ยปานวาดเลยล่ะค่ะเพราะว่าครั้งหนึ่งก็เคยมีข่าวเช้าสามีมีเมียน้อยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั่นเองล่ะค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ดาราสาวเป้ยนะคะก็ได้โพสต์แชทไลน์ที่พูดคุยกับหญิงสาวปริศนาโดยเนื้อหาในการพูดคุยกับดาราสาวนั้นเขียนข้อความว่าคนมีลูกมีเมียแล้วบาปนะคะน้องไม่คุ้มหรอกค่ะถ้ายุ่งกับสามีชาวบ้านเขาที่เขาเป็นคนที่คนในสังคมรู้จักน้องจะโดนประณามเอานะคะสังคมรับเรื่องนี้ไม่ได้หรอกค่ะเขาท้องอยู่ด้วย หลังจากโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไปก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์สอบถามเรื่องราวด้วยความสงสัยมากมายเลยล่ะค่ะและให้กำลังใจดาราสาวนะคะ และล่าสุดหลังจากที่เกิดเรื่องราวดราม่าขึ้นจนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์บนโลกออนไลน์สาวเป้ยก็ได้โพสต์ตัดพ้อกลางไอจีว่าสองแสบของแม่รู้ตัวเปล่าว่าแม่รักหนูสองคนมากแค่ไหน งานนี้นักข่าวสาวมากความสามารถอย่างสาวไบรท์ค่ะก็อดใจไม่ไหวโผล่คอมเมนต์กลางไอจีนะคะสาวเป้ยค่ะหลังจากที่มีข่าวสามีซุกบ้านเล็กรอบที่สองนะคะโดยเธอนั้นก็ได้แสดงความคิดเห็นกลางไอจีว่าน่ารักจังเรียกได้ว่าเป็นกำลังใจแล้วก็ชื่นชมลูกสาวลูกชายทั้งสองคนละค่ะ เอาเป็นว่าเรื่องราวแบบนี้จะเป็นมาเป็นไปอย่างไรก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะและขออนุญาตใช้คำไม่สุภาพแล้วค่ะเพื่ออรรถรสในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ